สมัยก่อนคุณแค่ไปหาลูกค้าเดินไปที่ไหน แล้วคุณก็แค่ไปจ่ายเงินซื้อที่นั่นจบ ซื้อทำเลคุณไม่ต้องทำอะไร แต่ว่าปัจจุบันมันไม่ได้ไงคุณอยากได้ทำเลทีคุณต้องฝึกอีก skill หนึ่งที่เรียกว่าคอนเทนต์ทำเลที่แท้จริงมันไม่ใช่พื้นที่ทำเลมันคือที่ที่มีคนผ่าน traffic ปัจจุบันมันก็คือคอนเทนต์แล้วทำให้เกิด traffic คือมันคือตำราคนละเล่มอะแค่เรื่องทำเลอะความหมายมันคนละเล่มแล้ว
คนที่ทำออฟไลน์แล้วขายดีอ่ะแต่ทำไมพอมาทำออนไลน์แล้วมันไม่โตอ่ะเออจากคลิปที่แล้วนะที่เรา commit กันนะเราคุยกันเรื่องนี้ว่าเราจะมาพูดกันถึงประเด็นประเด็นนี้ที่คนมาถามนะ
ใช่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 
แต่พอเดินเผอิญเราไปคุยกันเรื่องของ traffic ของคอนเทนต์ของ
ทำเล
place เนี่ยของของ product เอ่อของทำเลยุคใหม่ไปนะก็เลยไม่ได้ไปจี้ประเด็นนี้นะงั้นวันนี้เรามาต่อสิในประเด็นนี้นะว่าไอ้ทำไมอ่ะคนส่วนใหญ่เลยเนี่ยมีหลายคนที่เข้ามาปรึกษาเราไปติดปัญหานี้เยอะนะที่แบบโอ้โหรุ่นพ่อรุ่นลูกแบบคุยกันเพราะติดปัญหาเรื่องนี้นะครับก็คือเรื่องเฮ้ยทำไมเขาทำออฟไลน์แล้วมันก็ดีนะแต่พอมาทำออนไลน์แล้วมันไม่โตว่ะมันเป็นเพราะอะไรเนาะมาขยี้ประเด็นนี้กันดีกว่าพี่
อือฮึ อืม ใช่ใช่ใช่ก็ก็เดี๋ยวเราเราต่อจากไอ้คลิปที่แล้วถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ดูคลิปที่แล้วก็คือก็คือลองลองกลับไปดูนะ เดี๋ยวให้ทีมงาน insert link เอาไว้ลองไปดูวันนี้นะก็คือทำเลคอนเทนต์มันคือทำเลยุคใหม่
อืม
ถูกป่ะเออเพราะนั่นก็คือคือทำทุกอย่างมันคือทำทำเลเพื่อต้องการอะไรจะจะสรุปอีกทีหนึ่งนะอันนี้คือทำเลเราหาทำเลดีเพื่อต้องการให้ลูกค้าว่าที่ลูกค้าเดินผ่านถูกไหมซึ่งสมัยก่อนคือเอาเงินไปซื้อทำเลแล้วจบแต่ปัจจุบันมันทำอย่างนั้นไม่ได้คุณเอาเงินไปซื้อไม่ได้สิ่งปัจจุบันคือคุณต้องทำคอนเทนต์ให้ดีพอคุณทำคอนเทนต์ดีปุ๊บแล้วเดี๋ยวลูกค้าจะมาดูเองถูกป่ะคือวันนี้ถ้าเกิดคอนเทนต์คุณไม่ดีต่อให้คุณยิง
อืม อืม
ad ให้ตายยังไงลูกค้าเห็นลูกค้าก็เลื่อนผ่านอยู่ดีเขาก็ไม่ดูนึกภาพว่าเพราะไอ้นี่คือมันต่างกันเนี่ยเพราะนั้นไอ้นี่คือ key เพราะนั้นคือมันคือตำราคนละเล่มอ่ะแค่เรื่องทำเลอ่ะความหมายมันคนละเล่มแล้วถูกป่ะสมัยก่อนคุณแค่ไปหาลูกค้าเดินไปที่ไหนแล้วคุณก็แค่ไปจ่ายเงินซื้อที่นั่นจบซื้อทำเลคุณไม่ต้องทำอะไรแต่ว่าปัจจุบันมันไม่ได้ไงคุณอยากได้ทำเลทีคุณต้องฝึกอีก
อืม
skill นึงที่เรียกว่าคอนเทนต์เห็นป่ะตำรามันคนละเล่มเพราะนั้นถ้าคุณจะ
อืม
success หรือคุณอยากจะโตธุรกิจในออนไลน์อ่ะคุณต้องคุณต้องถอดไอ้หัวตำราเดิมที่คุณเคยเรียนพวก สี่ พี พวก five Force พวกอะไรพวกนี้ที่คุณเคยเรียนตั้งแต่เอาไปว่าเอาไปว่าผมต้นตัวนะคือตำราไหนที่มันถูกสร้างขึ้นมา
อืม
ตั้งแต่สมัยก่อนที่จะมีดิจิตอลอ่ะก่อนที่จะมีออนไลน์อ่ะ
อืม
ก็ไม่เชิงว่าตัดทิ้งนะแต่ถ้าคุณจะเอามาใช้คุณต้อง adapt มากับโลกอันใหม่อ่ะนึกออกป่ะคือทำเลคือคือคุณจะมองทำเลเป็นสถานที่ไม่ได้อย่างที่เราคุยกันในคลิปที่แล้วเนาะคือถ้าทำเลมันคือสถานถ้าทำเลมันคือความกว้างคูณความยาวของพื้นที่อ่ะคุณก็ไปเช่าที่ไกลๆที่มันถูกๆดิคุณก็ไม่เช่าถูกปะ
อืม อืม อืม
แต่ทำไมคุณถึงต้องเช่าบางทีที่โคตรแคบเลย แต่ค่าที่มันเป็นหมื่นเป็นแสนเพราะอะไรเพราะเพราะทำเลที่แท้จริงมันไม่ใช่พื้นที่ทำเลมันคือที่ที่มีคนผ่านถูกปะหรือทำเลมันเท่ากับ
อืม
traffic ซึ่ง traffic ปัจจุบันมันก็คือคอนเทนต์แล้วทำให้เกิด traffic ถ้าไปไปดูคลิปที่แล้วเนี่ยคลิปที่แล้วขยี้มาเยอะแล้วเพราะฉะนั้น key คืออะไร
อืม
key คือว่าถ้าคุณเอาตำราเดิมมาคุณต้อง adapt detail ข้างในความเข้าใจมาอีกทีหนึ่งว่า มันซ่อนอะไรไว้ คุณคุณนึกภาพออกไหมเพราะฉะนั้น
อืม อืม
จะความคืออะไรว่าไอ้ไอ้ตำราที่คุณเคยเรียนมาตั้งแต่ที่มันสร้างมาตั้งแต่ก่อนก่อนก่อนยุคออนไลน์อ่ะเราต้องตัดออกไป
อืม
หรือไม่คุณต้องมาเรียนตำราใหม่ที่มันถูกพัฒนาขึ้นมาตั้งแต่ตั้งแต่ยุคที่มันมีออนไลน์อ่ะคุณนึกออกว่าไอ้นี่มันคืออะไรที่มัน
อืม
adapt ใช้กับออนไลน์จริงๆอ่ะซึ่งถ้าเกิดถ้าเป็นของเรานะอย่างอย่างของ iClass เราเนี่ยเราจะมีทั้งหมดเนี่ยคือห้าเสาคือห้า key หลักของของการตลาดในออนไลน์คือถ้าเกิดคุณจะโตออนไลน์เนี่ยไอ้นี่คือห้า
อืม อืม
ห้าสิ่งที่ ที่คุณจะต้องทำนะเอออ่ะ
อืม อืม มีอะไรบ้าง
ก็คือมีอะไรบ้างอันดับแรกก็คืออย่างทำอันดับแรกข้อแรกมันก็คือที่เราคุยมันคือทำเลอ่ะคือการให้ว่าที่ลูกค้าเดินผ่านเดินมาเยี่ยมชมร้านก็คือทำให้ถ้าเกิดถ้าเราจะภาษากันเออก็คือทำให้ลูกค้าเห็นน่ะ
อืม ทำให้ลูกค้าเห็น อ่ะนี่เป็นเสาที่หนึ่ง
ใช่ปะก็คือ skill แรกคือทำให้ลูกค้าเห็นซึ่งปัจจุบันที่บอกมันก็คือคุณต้องทำคอนเทนต์คุณทำคอนเทนต์แล้วลูกค้าจะเห็นยิง
อืม
ad อย่างเดียวไม่ได้ยิง
อืม
ad อย่างเดียวคุณเห็นคุณก็เลื่อนผ่านจริงป่ะคุณต้องทำคอนเทนต์ให้น่าสนใจและลูกค้าจะเห็นคุณ
อืม อืม ทำเลยุคก่อนคือสร้างร้านเพื่อดึงดูดอันนี้มันต้องสร้างคอนเทนต์เพื่อดึงดูดมันจะได้ทำเล ถูกไหม
ถูกต้องถูกต้องเพราะอย่างที่บอกทำเลคือว่าที่ลูกค้าเดินผ่าน
เออ ถูกต้อง
โอเควะเออนั่นคือ
อ่า
key เนาะแล้วทักษะที่สองเนี่ยก็คือทำให้ลูกค้าเขาเห็นแล้วแล้วก็รู้สึกแบบอยากซื้อสินค้าของคุณน่ะ
ทำให้ลูกค้าพร้อมซื้อนะเสาที่สอง
ใช่เลยทำให้ลูกค้าพร้อมซื้อก็ได้เออแล้วก็แล้วก็เสาที่สามหรือทักษะที่สามเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือว่า คือปิดการขาย
ปิดการขาย
ปิดการขายทำให้ลูกค้าอยากอยากได้แต่
เออ
key ที่สำคัญที่เราบอกคือว่าคือทำไมมันคือจริงๆมันใกล้เคียงกับใกล้เคียงกับตำราเก่าแหละแต่คำถามคือว่ามันมันจะค่อนข้าง
อืม
challenge กว่าคือสมมติสมัยก่อนเราคิดว่าสมมติว่าเราอยากจะได้อ่าเสื้อผ้าสักอันหนึ่งสมมติแล้วก็เราอยากได้ของสักอันหนึ่งอ่ะแล้วเราเดินไปอ่ะสมมติเราอยากได้เสื้อผ้าเราเดินไปสยาม
อืม อืม
มันก็จะมีอยู่เสื้อผ้าที่เราชอบมันจะมีอยู่แค่ไม่กี่ร้านถูกป่ะ
อืม อืม
มันก็จะมีอยู่แค่เนี้ย คือบางทีแล้วมันมันเจอตัวไงคือคุณอาจจะไม่ต้องแบบปิดการขายเก่งมากก็ได้แต่ว่า
อืม
มันก็มีอยู่แค่ไม่กี่ร้านอะเออแต่ว่าในปัจจุบันมันไม่ใช่ไงสมมติถ้าเกิดร้านนี้เราไม่ชอบเดี๋ยวมันสักพักหนึ่งเขาเลื่อนฟีดไปก็จะเจอร้านอื่นๆอีกเยอะแยะเลยถูกป่ะ
อืม อืม
เออเพราะฉะนั้นไอ้การขายเนี่ยคุณก็ต้องคมขึ้นอีกแบบหนึ่งอะเออเพราะงั้นถ้าเกิดว่ามันก็จะเหมือนแบบเหมือนไก่กับไข่อะ
อืม
ใช่ป่ะคือถ้าเกิดแบบเฮ้ยถ้าเกิดเขาเดินมาที่ร้านคุณแต่ว่าคุณคุยกับเขาได้ไม่ดีเขาก็จะหายไปถูกไหมเออแต่ถ้าเกิดแต่ถ้าคุณไม่มีคนเดินเข้าร้านเลยมันก็ไม่ได้ถูกป่ะเพราะฉะนั้นไอ้สอง
อืม อืม
skill เนี่ยมันก็เลยสำคัญมากในในยุคปัจจุบันซึ่งอย่างที่บอกไปคุยใน inbox แล้วมันคุยไม่เจอหน้าเออคุณก็ต้องมีวิธีการคุยอีกแบบนึงก็ต้องมีวิธีการถามคำถามเขาแบบนึงเพราะฉะนั้นไอ้นี่คือเป็นอีก
อืม
skill หนึ่งที่มันจะต่างกับตำราในในออฟไลน์สมัยก่อนอันนี้คือ key นะและเสาที่สี่สำคัญมากนะเราเรียกห้าเสาเสาที่สี่คือการทำการเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าหรือการที่คุณทำยังไงก็ได้ให้คุณสามารถแบบคุณคุณขายคุณขายสินค้าราคาสูงขึ้นหรือคุณสามารถทำให้ลูกค้าเห็นว่าไอ้สินค้าคุณอ่ะมันมี value คือถ้าเกิดสมัยก่อนเนี่ยคุณจะทำให้สินค้ากับคุณคุณดูมี
อืม
value อะสมัยก่อนคุณเวลาคุณขายคุณอยากจะให้สินค้านี้มันแพงขึ้นคุณก็ต้องทำ packaging ดีๆถูกปะแต่งร้านหรูๆถูกไหมเข้าไปเจอแบบเซลล์แบบแต่งตัวใส่สูทแล้วก็แต่งตัวดูดีถูกไหมแล้วคุณก็จะมีแบบอาจจะเปิดเพลงในร้านถ้าเกิดคุณจะขาย
อืมอืม
luxury ก็ต้องเป็นลักษณะประมาณนั้นถูกไหมเออแต่ปัจจุบันมันไม่ใช่มันมันมันเป็นออนไลน์อ่ะเออแล้วคุณจะไปแบบยังไงคุณไปฉีดน้ำหอมแล้วก็ให้ลูกค้าแบบเห็นว่ามันหอม
อืม เขาก็ไม่ได้กิน
<laughs> เขาก็ไม่ได้กลิ่นถูกปะเออแล้วมันจะเป็นอีกตำราหนึ่งอ่ะไม่ได้เกิดคุณคุณจะขายออนไลน์แล้วทำให้ลูกค้าเห็นแล้วเชื่อว่าเฮ้ยของคุณมันมีมูลค่าสูงนะไอ้สินค้าคุณสมมติคุณขายราคาสูงกว่าตลาดแต่ของคุณมันไม่ได้แพงนะมันจะเป็นอีกวิธีหนึ่งเราเรียกวิธีนี้ว่า
อืม อืม
high ticket market ซึ่งมันจะไม่ใช่แบบให้คุณเข้าไปแล้วต้องมี เอส เอ แล้วต้องเป็นแต่งร้านหรูๆแพงๆ luxury นั้นคนละเรื่องคนละตำรากัน
ใช่เพราะอย่าลืมว่าเขาเห็นคุณครั้งแรกจากออนไลน์นะ
ต้อง
ถูกไหมถ้าในยุคใหม่เขาไม่ได้สัมผัสพวกนั้นได้เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือสิ่งที่จะต้องทำให้ให้เห็น
ถูกต้องแล้วก็เสาสุดท้ายก็คือการซื้อซ้ำแล้วก็บอกต่อนะซึ่งซึ่งไอ้เนี่ยก็คือห้าเสานะในการที่เราจะโตธุรกิจออนไลน์นะซึ่งถ้าเกิดว่าถ้าเกิดเราคิดง่ายๆอย่างเช่นอ่ะอย่างเพื่อนเราคนหนึ่งที่ทำธุรกิจสักคิ้วถ้าเทียบเป็นตำราสมัยเก่าถูกป่ะคือถ้าเราเอาตำราของออฟไลน์มาตั้งแต่สมัยอดีตที่เราเคยเรียนกันมาตั้งแต่สมัยที่มันไม่มีออนไลน์อ่ะถ้าสมมติถ้าเราอยากจะสักคิ้วเราอยากจะทำให้เพราะว่าน้องเขาฝีมือเขาเก่งไงเขาไปเรียนมาเยอะมากแล้วเขาแบบสักคิ้วได้เยอะมากถ้าเขาอยากที่จะแบบว่าเหมือนทำราคาหรืออยากให้มีลูกค้าเยอะๆตามฝีมือของเขาให้ว่าฝีมือเขาดีคือถ้าคนที่ฝีมือดีก็ต้องอยากได้ราคาสูงที่เหมาะสมกับฝีมือตัวเองอยู่แล้วถูกปะแล้วอยากได้ลูกค้าเยอะๆถ้าเกิดทำตามตำราออฟไลน์เดิมต้องทำยังไงบ้างอ่ะไหนลองโชว์ให้ดูหน่อย
อือฮึ อืม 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 อ่า อ่าอ่าอ่า อืม ก็ก็ไปทำร้านหรูๆที่ก็ขอทำเลให้มันเหมาะสม
ใช่ไหม ทำเล <laughs> ทำเลมันจะกลับมา
กลับมาที่ทำเลป่ะ ขอแบบว่า ต้องต้องมาอยู่ในที่ที่แบบว่าเอ้ยคนคนแบบว่าเหมาะสมกับ product
คนผ่านเยอะๆ อ่า
เออแบบคนที่แบบดูพรีเมียมหน่อยใช่ไหมเข้าไปแบบทำเลแบบนั้นเพื่อจะได้แบบคือคนกลุ่มนั้นเดินอ่ะใช้คำนั้นใช่ไหม
อ่า
เออแต่งร้านให้เหมาะสม
อ่า อ่า
<laughs> ให้ดูหรูหราขึ้นมาหน่อยพูดง่ายๆคือตกแต่งภาพลักษณ์ให้ match กับคนกลุ่มนั้นอ่าถ้าพูดตรง
อ่าอ่าถูกไหมเออแล้วก็อะไรนะสมมติอาจจะต้องไปอะไรถ้าอยากจะเนี้ยก็ต้องไปแถวสีลมใช่ไหมถ้าเกิดจะหาหาคนทำงานก็ต้องไปแถวสีลมถ้าจะหานักเรียนก็อาจจะต้องมาแถวสยาม
ๆเออ
ใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องไป
เซ็นทรัลเอมบ s ซีไปไปอยู่ในโซนที่แบบว่าคนแบบที่ซื้อสไตล์นั้นแบบว่า อยากจะอยากจะได้กลุ่มไหนอ่ะก็เราก็ย้ายตัวเองย้ายบ้านไปอ่ะ
อ่า อ่า
<laughs> พูดง่าย
อ่าอ่าซึ่งซึ่งซึ่งน้องเราก็ก็ก็เกือบจะอย่างนั้นก็เกือบจะทำอย่างนั้นเหมือนกันซึ่งซึ่งไม่แปลกนะเพราะอย่างที่บอกว่ารุ่นรุ่นเราเราเรียนตำรามาแบบนั้นไงถูกป่ะจะขายของแพงก็ต้องไปในที่ที่ลูกค้าอยู่ถูกไหมถ้าลูกค้าอยู่สยามเราก็ต้องเอาตัวเราอะไปที่สยามถูกป่ะซึ่งอันนั้นเป็นตำราออฟไลน์สมัยเก่าไงสมัยก่อนหน้านี้ซึ่งมันก็ไม่ได้ผิดอะไรที่เราใช้ตำรานั้นถูกป่ะแต่ที่บอกว่าตำรานั้นมันคือตำราออฟไลน์ถ้าคุณมีออฟไลน์อะถ้าคุณไม่มีถ้าไม่วันนี้ไม่มีออนไลน์นะคุณก็ต้องไปสยามคุณต้องไปเซ็นทรัลเอมบาซีคุณก็ต้องไปเปิดอย่างนั้นแล้วคุณต้องไปแต่งรายอย่างนั้นถูกต้องแต่ปัจจุบันแม่งไม่ใช่ไงปัจจุบันคือคนน่ะพฤติกรรมคนพอมันมีออนไลน์เขาหาออนไลน์แล้วคุณจะอยู่ไหนแล้วเขาจะวิ่งมาหา
ใช่ เออ อืม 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 ไม่ต้องทำอย่างนั้นนะถูกต้องแล้ว อืม อืม
ไอ้นี่คือสิ่งที่ต่างกันเพราะนั่นมันเป็นอีก skill หนึ่งไงทำเลมันคือคอนเทนต์ไม่ key อะไรคือคุณต้องทำคอนเทนต์ได้ดีต่อให้คุณอยู่ที่ไหนเขาจะวิ่งเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องน้องคนที่พอดีตอนนั้นเขาอยู่ในวันเยียใช่ป่ะแล้วก็คุยกันคุยกันก็อะไรเงี้ยแต่ว่าน้องคนนี้เขาเป็นคนที่โอเคคือว่าคือเขาแบบเฮ้ยเขาเขาพร้อมที่เขาจะจะลองทำในสิ่ง
อืม เออ จะปรับเปลี่ยนเออ
ใหม่ๆอะไรเงี้ยพอปุ๊บแล้วเขาก็ทำทำทำพอทำปุ๊บเป็นยังไงหลังนั้นตอนเนี้ยเขาอยู่ต่างจังหวัดบ้านอยู่ในซอยอยู่ในหมู่บ้านด้วยซ้ำแต่ลูกค้าทั่วประเทศ
เออ อืม อืม
วิ่งเข้าหาเขาราคาแพงกว่าในกรุงเทพอีกวันหนึ่งไม่ต้องดูแลลูกค้าเยอะจากสมัยก่อนเขาทำอยู่ประมาณ สามสี่ พันบาท อันนี้แบบบินขึ้นไปเป็น
อืม
สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น ก็มีถูกป่ะก็แล้วแต่ความพรีเมียมแล้วแต่อุปกรณ์แล้วแต่วัสดุที่ที่ลูกค้าเลือกคือเขาก็มี option option หลักพัน
ใช่ อืม อืม
option หลักหมื่น option หลักหลายหมื่นถูกไหมก็จะเป็น offer ตามที่
อืม อืม
high ticket ที่เราสอนอยู่ในอยู่ในอยู่ในอยู่อยู่ในวันเยียครับไอเสาที่สี่
เออ ใช่ คือเสริมนิดนึงได้ไหม
ป่ะ
คือจริงๆอ่ะด้วยด้วยตัวเขาเขารับราคาระดับพรีเมียมได้อยู่แล้วเออแต่เขาเข้าใจว่าการที่จะทำตลาดให้มันได้ลูกค้าพรีเมียมคือเขาต้องเข้ามากลางเมือง
อ่าใช่
เพื่อรับลูกค้าพรีเมียม เออแต่พอเขาเข้าใจไอแนวคิดของตำราของ marketing ยุคใหม่เนี่ยหรือห้าเสาเนี่ยสิ่งที่เขาทำคือไม่ใช่ มันคือการทำให้ลูกค้าเห็นต่างหาก ในสิ่งสิ่งนั้นถูกไหมให้เห็น emotion ตรงนั้นต่างหากเพราะนั้นลูกค้าที่ยุคใหม่คือเขาไม่ได้เดินเข้าไปในห้างใช่ไหมแล้วก็มามามาดูละเลือกอะไรแต่ว่าเขาดูว่าเฮ้ยคนนี้มันก็ใช่คือตัวเขาอะมีความพรีเมียมอยู่แล้วแหละถูกไหมเขาพัฒนาตัวเองด้านนี้อยู่แล้วพอลูกค้าเห็นแบบนั้นเขาจับได้ เขาวิ่งไปหาเองเลยที่บ้านเขา
นะ นะ
เออ
เพราะฉะนั้นก็โดยสรุปเลยที่บอกถ้าเกิดว่าใครที่มีฝีมือแต่ว่าธุรกิจมาทำออนไลน์แล้วแบบเฮ้ยยังไม่โตเท่าที่ควรจะเป็นอย่างเงี้ยคือเพราะนั้นคำถามที่ผมถามว่าวันนี้คุณใช้ตำราแบบไหนในการมาทำธุรกิจออนไลน์คุณใช้ตำราเดิมที่คุณเคยเรียนตั้งแต่สมัยที่ที่มันเป็นออฟไลน์อยู่ถูกป่ะหรือว่าคุณมาใช้ตำรา
เออ
สำหรับธุรกิจออนไลน์แล้วมันก็ฝากเอาไว้ครับ
อืม